ทุกคนครับวันนี้ผมอยู่ที่คลองใหญ่จังหวัดตราดครับมาเที่ยวก๊ะกิน in คลองใหญ่กันครับที่นี่มีความน่าสนใจหลากหลายมากๆครับเป็นชุมชนเรียบง่ายนะครับแล้วก็คนที่นี่ก็น่ารักมากนะฮะโดยในทริปครับทางชุมชนจะพาเรามาสักการะศาลเจ้าแม่ทับทิมกันก่อนครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่คลองใหญ่มาอย่างยาวนานครับเราจะได้ชมการแสดงเชิดสิงโตกันด้วยครับ ต่อมาครับเขาก็จะพามาทำสร้อยข้อมือหินปี่เซียะครับซึ่งจะได้รับกลับบ้านกันทุกคนครับลายหินก็จะมีให้เลือกตามความมงคลเลยต่อมาครับเราก็มากินขนมพื้นถิ่นครับอย่างขนมบอบแบบ ขนมบอบแบบครับก็จะเป็นขนมไทยโบราณหากินยากครับมีในเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกของไทยนะครับเช่นระยองจันตราดนั่นเองครับแต่บางพื้นที่จะเรียกว่าขนมนิ่มนวลนะครับโดยจะมีเนื้อแป้งนุ่มๆไส้ข้างในครับจะทำด้วยมะพร้าวขูดครับแล้วก็มีรสชาติหวานเค็มครับตัวแป้งจะหวานๆนุ่มๆโอ้อร่อยนะเนี่ยอืม ต่อมาครับเราก็นั่งรถไปกินอาหารพื้นถิ่นกันครับอันนี้คือชอบมากไฮไลท์เลยครับก็คือจะมีอาหารหลากหลายมากครับอย่างบันจังขนมเบื้องยวนแล้วก็มีขนมบันซุ่งบันซุ่งบันซุงบันซุงไม่แน่ใจว่าเรียกว่ายังไงนะครับถ้าอ่านออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับเส้นคล้ายๆราเมงนะครับสีขาวมีความนุ่มหนึบครับทานกับน้ำจิ้มนะฮะแล้วก็พอดีเนี่ยเขามีแกงเขียวหวานมาให้ด้วยนะครับก็เลยเอามาลองกินกับเส้นนี้นะฮะคือแบบว่ามันดีมากแกงเขียวหวานแบบหอมเข้มข้นนะครับเครื่องแกงจัดจ้านมากเส้นมีความนุ่มโอ้โหกินเพลินมากๆเลยนะฮะปิดท้ายด้วยขนมบันดุกครับขนมพื้นเมืองตราดนะครับโดยจะมีแป้งนุ่มๆคล้ายเปียกปูนนะครับแต่ texture เนี่ยจะแบบหนาแน่นกว่าทานคู่กับน้ำตาลอ้อยแล้วก็ถั่วลิสงนะครับรสชาติหอมหวานมันเค็มในคำเดียวนะครับเหล่าพี่ป้าน้าอาก็มานั่งทานอาหารกันนะครับอ้อเพิ่งรู้ว่าเขาทานกันแบบนี้นี่เองเรียกได้ว่าเป็นการจบทริปที่ happy กันไปนะครับโดยเฉพาะอาหารพื้นถิ่นนี่คือแบบดีมากนะครับเดี๋ยวใครสนใจนะครับผมจะใส่รายละเอียดไว้ให้นะครับ
How you like this?